สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนอ้วนไม้ด่างนะครับ เป็นสวนไม้ด่างที่ถือว่าเป็นสวนไม้ด่างขนาดใหญ่ เพราะว่ามีไม้ด่างนานาพันธุ์เยอะแยะมากมาย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อันนี้มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ครับ
มันรกเนาะ รกยังไม่ได้ตัดหญ้านะ
ธรรมชาติครับพี่คุมดิน อันนี้ศาสตร์ในหลวง
มันรกเกินไป
<laughs> ห่มดินห่มดิน
<laughs>
อืม
มะม่วงหิมพานต์อันนี้กำลังตอนกิ่งอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ ก็จะได้ผลแล้ว
อืม น่าจะอีกสองเดือน
อีกสองเดือนครับ
อ่า ต้นข้างๆนี่คือส้มเดกาปอง ส้มญี่ปุ่นค่ะ
ส้ม ส้มญี่ปุ่นส้มเดกาปอง
อ่า เดกาปองส้มหัวจุกอะค่ะ
อืม นะครับ ก็ใครที่ ดูอยู่นะครับ ว้าว ว้าวกับต้นไหนนี่คือติดต่อพี่จอยนะครับ สวนอ้วนไม้ด่างนะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เลยนะครับ
อ่าต้นข้างหลังนี่
อืม
อ่าหันมาข้างหลัง อันนี้ต้นสมอไทย
ต้นสมอไทยเป็นยา
ใช่ค่ะเป็นยาค่ะตัวนี้แต่ส่วนมากเด็กรุ่นใหม่พอบอกสมอปุ๊บงงเลยไม่รู้จัก <laughs> มันเป็นไม้โบราณแต่ไม้พวกนี้
อืม อืม เป็นไม้โบราณนะครับ เป็นสมุนไพร
ด่างสวยมากตัวนี้ อันนี้ด่างลายก๊อปปี้เลย
อืม
ออกก๊อปปี้เลยตัวนี้
อืม เนี่ย
มันด่างเยอะใบมันก็เลยเป็นงงๆอย่างนี้มันไม่แผ่เนี่ยมันด่างเยอะจัด
อืม
เพราะถ้ามันด่างมากๆมันจะดึงใบมัน
อือฮึ
ใบจะไม่แผ่ออก
อืม
อันนี้ก็ตัวนึง อันนี้ก็มะดันเหมือนกันอีกลายหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้เป็นลายเหลือง อันนี้จะเป็นลายทราย
อืม
นะคะ
ลายทรายก็คือเหมือนลายฝนที่เขาพูดกันแหละถูกไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
สาดเป็นเม็ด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 
ศาสตร์ศาสตร์ อ่าส่วนนี้เป็น
อืม
ส้มโอ
อุ้ย ส้มโอด่าง
ส้ม โอ น่าจะเป็นพันธุ์ขาวมณีไม่ไม่แน่ใจเหมือน
นี่ อืม ใบเหมือนมะกรูดเลยครับ <laughs>
มะกรูดก็จะมีแต่มันมันเล็กค่ะ
อืม
ก็มานี่เลยสตาร์ สตาร์แอปเปิลเนี่ยตัวนี้สวยมากบางคน
อืม สตาร์แอปเปิล
อ่า มันก็เป็นไม้ผล ชื่อชาวบ้านก็เรียกหมากน้ำนม สามารถรับประทานผลอร่อยค่ะตอนนี้
อืม หมากน้ำนม
อ่าเวลามันสุกมันจะออกสีม่วงผลของมัน
อืม
เนี่ยจะด่างดีมาก แต่คนส่วนมากก็หูเขาเรียกว่าทุเรียนตะโกนใส่เลย <laughs> ทุเรียนยังไม่เคยเจอสวยขนาดนี้
<laughs> เนาะ มันคล้ายๆนะครับ
ตัวนี้นานมากแล้วนะ
อืม
ตัวนี้เคยประกวดได้ชนะเลิศเนี่ยลายตัวเนี้ย
อุ้ยเหรอครับ ประกวดไม้ด่างอะนะ
ใช่ อ่า มันเคยประกวดได้ชนะเลิศ
อืม
เขาชื่อเขาถือสตาร์แอปเปิล
อืม ครับ
อ่าส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเชอรี่สเปน
อืม เชอร์รี่สเปน คือต้นเชอร์รี่
ค่ะ อ่า ลูกใหญ่ค่ะ ตัวนี้ลูกรสชาติหวานเพราะเคยกินลูกเลยแล้ว
อ๋อ
แต่ตัวนี้เรามาขยายพันธุ์ตัดทำอะไรบ่อยมันก็เลยไม่ติดลูกแล้ว
อืม เราขยายพันธุ์แบ่งพันธุ์กัน
ลูกมันออกเป็นชุดๆค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า ไม้ตัวนี้คือ
นะครับ เราก็เข้ากล้วยใบ เข้าใกล้ใบตองไปเรื่อยๆนะครับคนดูก็อาจจะแบบเมื่อไหร่จะพูดถึงกล้วยสักที
ไม่สวย
<laughs>
ก็ไปคลิปที่แล้ว
ยังนะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว
อันนี้มะกอกฝรั่ง
อ่าพี่จอยจะแนะนำ อันนี้เป็นต้น
มะกอกฝรั่งค่ะ
มะกอกฝรั่ง
อ่า
พาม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 
กินกินได้ทั้งใบทั้งลูกตอนนี้ทุกส่วนน่าจะใช้ประโยชน์ได้
อืม
ใบมันก็กินได้เป็นผักสดแล้วก็ลูกมันก็กินได้ค่ะ
รสชาติมันก็เปรี้ยวๆเหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ
อ่าใช่ค่ะก็คือมะกอกที่เขาเอามาขายที่เขาจิ้มพริกกับเกลือค่ะตอนนี้
อืม สวยมากๆเลย
อันนี้มะเดื่ออะไร
อีกต้นหนึ่งครับ มะเดื่อ
มะเดื่อค่ะ
มะเดื่อ อันนี้คือต้นมะเดื่อดูลายครับ
อ่า
ลายสวยงามมาก
อ่ามะเดื่อแต่ตัวนี้มันลูกมันเล็กก็คือไม่นิยมกินปลูกเป็นไม้ประดับค่ะตัวนี้มะเดื่ออังกฤษ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกมะเดื่อพวกฟิกอะไรอะมะลูกใหญ่อันนั้นก็จะกิน
อืม
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย นี่ตัวดี
เข้าไปไงเข้าไปมะเขือม่วง
<chuckles> แล้วอันนี้ล่ะครับ อันนี้คือ
มะเขือม่วงค่ะ
มะเขือ
มะเขือม่วงมะเขือม่วงยาวค่ะ
อ่า อ๋อมีลูกด้วย มะเขือม่วงยาว
นี่ค่ะ
นี
ใช่อ่ามะเขือสีม่วงสวยมากลูกก็ด่างด้วยค่ะ
่ อืม เพราะลูกกระด่างด้วย
ลูกมัน
ใช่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 
อืมแต่เวลาเพาะออกมานะมันจะได้แต่เผือกกับเขียวค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไม่ได้ด่างไงแต่ละแต่ลายแม่เขาสวยมาก
อืม อันนี้ต้องเพาะจากอะไรครับเม็ด
เออตัวนี้ต้องขยายด้วยการเสียบยอดค่ะเสียบยอดหรือว่าตอนเพราะเม็ดมันมันเผือกหมดเลยใช้ไม่ได้
อืม อือ อ๋อครับ
อ่าแล้วก็จะมีข้างหลังบ้าน
มีหลังบ้านอีกนะครับ
ใช่อยู่ข้างๆบ้าน
คือป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะบอกว่าสำหรับท่านที่ดูอยู่นะครับ คนที่เป็นมิจฉาชีพไม่ต้องมานะครับ เพราะว่าผมรับรองครับ กล้องเต็มเลย เห็นไหมครับ อันนี้
จับไว้ทุกจุดเลยค่ะ
เห็นไหม จับไว้ทุกจุดเลยนะครับ
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือ
ไม่ต้องมานะคะไม่อยากเห็นหน้า
เคย มิจฉาชีพมาที่นี่นะครับ แล้วก็น่าเสียดายมาขโมยของพี่เข้าไป แต่ว่าตอนนี้พี่เขา อ่า ใจดีกับคนทั่วไปนะครับ แต่มิจฉาชีพรับรองครับ
อันนี้กระโดนแต่มันเป็นไม้กินใบนะ
เจ๊ง อ๋อ เป็นไม้กินใบ
แต่มันก็มีผลติดแต่เขาไม่กินเขากินใบมันกระโดนนา
พี่ ลายมันสวยมาก เออ เคยได้ยินกระโดนนา
อ่ากระโดนนาค่ะก็เป็นตระกูลพวกจิกค่ะแต่ว่าถ้าจิกมันจะไวเล็กกว่านี้จิกอันนี้กระโดน
อืม อืม สวยมากๆเลย
อันนี้ก็เป็นมะเฟืองอีกลายหนึ่งอันนี้ลายสามสีลายสามสีตัวนี้
มะเฟือง อืม นี่ครับ
ตัวนี้ก็ติดลูกได้มะเฟืองเป็นเปรี้ยวตัวนี้มะเฟืองเปรี้ยวใช่ค่ะ
เป็นมะเฟืองเปรี้ยวใช่ไหมครับ นี่เลยนะครับ ลายสามสีเห็นชัด
อ่าติดลูกแต่ว่าลูกเอาไปเพาะแล้วมันจะได้แต่เผือกกับเขียว
ๆ อืม
ต้องใช้ทาบกิ่งหรือว่าตอนก็ได้ค่ะ
อือฮึ
อ่าโอ้รกมากเลยนะตอนนี้
อ่า นี่ใกล้แล้วครับใกล้
อันนี้ก็สะเดาอันนี้ก็ไม้กินใบตัวหนึ่งกินดอกกินใบตัวเนี้ย
อุ้ย สะเดา
อ่าสะเดาอันนี้ด่างลายเทาๆก็ปี้ออกเทาเลย
อืม
แล้วนู้นเป็นละมุด
ละมุดด่างก็มี
อ๋อละมุดมาเลยค่ะรสชาติหวานลูกใหญ่
นี่ อืม ละมุดมาเลนะครับนี่
ใช่ ลองงูกัดนะคะ
<chuckles>
ทางโน้น
แล้วก็ที่เห็น
ข้างโน้นก็จะมีกระท้อนยื่นถึงกระท้อนข้างหน้า
อืม นี่ใช่ไหมครับ
อ่ะกระท้อนอยู่ค่ะ
นี่ครับ กระท้อนด่างเราก็มีนะครับ
ท้อน ต้องออกมาทางนี้เลยเพราะทางนี้มันรกเลย
ถือว่าเป็นสวนไม้ด่างที่มีไม้หลากหลายเลยทีเดียว
อันนี้ก็มามาขามอีกลายหนึ่งค่ะลายเหลือง
อืม
ตัวเนี้ย
ด่างเหลือง
อ่าลายหลังเหลืองลายก๊อปปี้สวยค่ะตัวนี้ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็นน้อยหน่า
สวยมาก อู้ น้อยหน่าด่าง
นะคะ ความจริงมันมีหลายลายกว่านี้แต่ว่าบางลายก็ไม่รอดเพราะถ้าลายขาวจัดมันจะไม่ค่อยรอดถ้าด่างเหลืองจะรอด
อืม อืม เพราะเราปลูกแดดด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ครับมะละกอด่าง
มะละกอใช่ไหม มะละกอด่างน่าจะเป็นขอดลาย
อะฮะ
มะละกอ
มาแล้ว ลูกค้ามาแล้วครับพี่ นี่ข้างหน้า
อ๋อ เชิญค่ะ อันนี้หมักเม่า
อ๋อ ต้นหมากเม่าที่เป็นเม็ดเล็กๆไม้ป่า
ใช่เม็ดเล็กๆที่ไปทำน้ำหมักเม่าเนี่ยค่ะ
อา อ๋อ
สวยมากอันนี้หมักเม่าเกษตร
อืม ๆ ๆ โอเคครับ ทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับ
อ่า
ก็ขอลาไปด้วยต้นหมากเม่าลายสวยๆ เพราะว่าพี่จอยจะต้องไปรับแขกแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
แขกมาแล้ว
คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่สวนของพี่จอยหรืออ้วนไม้ด่างที่คลองสิบห้านี้ จะมีต้นอะไรให้กับทุกท่านได้รับชมบ้างนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็กดไลค์กดแชร์กด อ่า Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดนะครับว่าเราจะนำเสนอต้นอะไรต่อสำหรับวันนี้ ลาไปด้วยต้นหมากเม่าสวยๆแบบนี้สวัสดีครับ